คุณกำลังหาเงินทุนอยู่หรือเปล่า หรือคุณประสบปัญหาหนี้นอกระบบอยู่ เราช่วยคุณได้ ด้วยโฉนดแลกเงิน ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ไม่ต้องเช็คบูโร กู้ได้ทุกอาชีพ อนุมัติไว ได้เงินเร็ว จดจำนองถูกต้องตามกฎหมาย ณ สำนักงานที่ดินตามที่ตั้งทรัพย์เท่านั้น โทรเลย